อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องกระตั้วทั่วไทยนะครับผมใน playlist Fishing with กระตั้วเนาะนะครับผมก็ห่างหายกันไปสักครู่หนึ่งเนาะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะหลายๆคนก็คงทราบเนาะว่าผมเนี่ยเอ่อมีเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับผมก็นะโดนขโมยรอกนู่นนั่นนี่ไปอะไรเงี้ยฮะก็ เกือบจะ ไม่มีกำลังใจทำแล้วล่ะพูดง่ายๆนะคือก็รู้สึกเฟลรู้สึกแย่นะครับแต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับถามไถ่เรื่องราวอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังเลยเนาะเดี๋ยวรอให้มันจบเรื่องราวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องเดินหน้ากันต่อนะฉะนั้นวันนี้เรามาดูเรามีของเล่นมาอีกแล้วนี่มาเป็นท่อเลยนะครับเป็นท่อแบบนี้ทุกคนน่าจะรู้เนาะว่า เป็น คันเบ็ดแน่นอนแต่คันอะไรเดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมกันเลยยังไม่ได้แกะนะผมเพิ่งไปเอามาเมื่อกี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวแกะกันสักครู่หนึ่ง เปิดออกมาแล้วเดี๋ยว คีบไปถึงฮึบฮึบ แน่น โอ้โหเนี่ย เอาครับมามามามันคืออะไร โอ้โหขึ้นคันเบ็ดอะไรเดี๋ยวเอาทีละอย่างนะ ฮึบ ครับแกะท่อออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับผมค่อยๆแกะก่อนนะ โอเคพร้อมยังครับมาดูกันนะหนึ่งสองสามนี่ไง นี่ครับผม Accurate Goliath ทู นะครับผมนี่ นะครับเอามาเลย อ่ะโอเคนะครับผม Accurate Goliath ทู นะครับผม พี อี สี่แปด นะครับ ยาวหกฟุตสองเลยนะถือว่ายาวอยู่นะเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่า หนึ่งสองสามโอ้โหยังพันพลาสติกมาอีกข้างในนะโอ้โห ยาวจริง เฮ้ยเอาเดี๋ยว แกะไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าก็แกะพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ แกะ อ๋อแกะที่หัวนะครับผมนี่เทคโนโลยีใหม่ หนังยางมัด ฮึบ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  อ้าวหัว เดี๋ยวมาดูกันฮึบถอดมันออกมาถอดมันออกมาถอดมันออกมา ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ เอา ขาดหมดแล้ว โอเค นี่นะครับผมนะ Accurate นะครับผม Goliath ทู นะ พี สี่แปด นะครับผมโอ้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกแรกที่เห็นที่จับก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ยก็ ไอ้จริงไก่เพียบเลย <laughs> ทุกคนดูดิ ไก่เยอะมากนะครับ โอ้โห คันก็น้ำหนักก็ ไม่ได้หนักมากนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมอ่ะเรามาดูกันอย่างแรกเลย receipt นะ เป็นของฟูจิเป็นแบบไกปืนนะจ๊ะ นี่ ปึ๊บ อ่าโอเคนะ receipt เป็นไกปืนตัวล็อกสองชั้น นะครับผมมีชั้นแรกชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะครับผม เนาะก็สวยนะรายละเอียดดีนะอุ้ยไก ไกตัวแรกกับตัวที่สองอย่างนี้เขาเรียกทรงอะไร ไกทรงเคปะ หรืออะไร นะครับก็สวยดีดูแน่นหนานะไกก็น่าจะเป็นของฟูจิเหมือนกันนะครับ Goliath ทูนะก็มีสัญลักษณ์ ฟ้าผ่าฟ้าแลบมาด้วย <laughs> ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ลองนะว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าดูในความรู้สึกที่ที่จับครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะสวยเลยเนาะแล้วก็ ที่ชอบเลยนะครับผมดู foregrip ตัวนี้เห็นไหม foregrip นะครับมันจะทำให้เป็นแบบ เหมือนเป็นร่องๆริ้วๆอะครับเวลาจับไปแล้วมันแบบมันเข้าตามร่องนิ้วคิดว่าน่าจะใช้ดีนะตัวนี้ นะครับน่าจะใช้ดีเลยน่าจะจับแล้วรู้สึกว่าถนัดมือแล้วก็ อี วี เอ ที่เขา ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะสักๆนิดนึงนะน่าจะไม่ลื่นนะครับผม เนาะส่วนตูดคันตูดคันถอดได้ไหมนี่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้อง ลองดูอีกทีหนึ่ง นะครับผมก็ ถือว่าสวยงามนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับแล้วเรามาคุยกันอีกทีไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บึงสำราญนะครับ วันนี้เราเอานี่นี่ Goliath ทู นะครับผมมา test กันนะวันนี้เพิ่งมาถึงเลยตอนเช้านะ ก็ มีมากับไทยอาจารย์ด้วยนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวให้ไทยเขาช่วย test ด้วยนะอ่ะอ่าเดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวเราว่าจะประกอบคันแล้วก็ตีทุ่นจรวดก่อนนะ แล้วก็เอา Maxel ตัว หกสิบ แล้วกันตัวเล็กหน่อย ดูว่าเราจะทำระยะได้แค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาประกอบคันเบ็ดกันก่อนนี่ วิ่ง ยังไม่ได้แกะป้ายเลยเดี๋ยวเขารู้ของใหม่ <laughs> ยังไม่ได้แกะป้ายนี้เลยอ่ะ ของใหม่ครับของใหม่ ดึงออกเลย
อย่าเผลอนะอย่าเผลอ
อย่าเผลอ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะ เอ่อ Accurate นะครับผม Goliath ทู นะกับ Maxel เลขหกสิบ Pro นะครับ ใส่ เอ็น ห้าสิบ ปอนด์ไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ตอนนี้ใส่ทุ่นจรวดนะครับ จะมาดูกันว่า จะตีเป็นยังไงบ้างนะมาดูไม้แรกกัน เมื่อกี้ตีล้างสายไปทิ้งแล้วนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่ โอ้ยโคตรไกล ไกลจริง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อีกทีอีกที โอ้โห ดู พี อี ก็ พี อี เลย โอ้โห ไกลแท้ อ่ะโอเคไม้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะตีเหยื่อจริงครั้งแรกนะครับ ของ Accurate Goliath ทู โอ้โห ตีแบบ แม่งไม่ต้องออกแรงเยอะเลยคือระยะเนี้ยแบบ เออแบบเหมือนดีดปลายคัน <laughs> ไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะกินไหมเฮ้ยลืม <laughs> ลืมใส่ลายต็อปเปอร์ หายแล้วนะ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ย สุดยอดตัวแรกเป็นสวายนะ ไม่ลงหลังเลยว่ะ <laughs> action ขันโกงสุดๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกันอีกเดี๋ยวเรามาดูไม้ที่สองนะครับของเจ้า Goliath ทูนะ
เหลือถุงเดียว ไปไหนก็ไป ค่อยๆทำก็ได้
ไม่เคยใช้คันยาวนะฮะคันแรกเลยอะ แต่เมื่อกี้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเวลาเอาเข้าอ่ะมันดีดเข้าง่ายดีนะ งัดสู้เลยนะ แรงดี โอ้โหปลาวัยหนุ่ม เฮ้ย
สี่รอบแล้วพี่
ไม่ยอมขึ้น โอเค โอ้ โอ้ยดื้อจัด โอ้ยจะเป็นลม งัดแล้วงัดอีกนะไม่ยอมขึ้นนะ โอ้โห อ่ะ action นี่โหดจัดนะ ตามมือ มาแล้ว โคตรเยอะเลย มับเข้าไป วีเบรก โอ้ยเอาแล้วมีเรื่องแล้วตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอเคขอบคุณครับ
หลังจากที่เรากลับมาจากบึงสำราญนะครับผมนะหลังจากที่เราเอาคัน Accurate นะครับผม Goliath ทู ไป test มานะ คันนี้นะครับยาวหกฟุตสองนะ แล้วก็เออเป็น weight พี อี สี่แปด นะ รู้สึกว่าเขาจะมี weight เดียวนะครับผมเนาะไป test มาแล้วก็โอ้มีความรู้สึกหลายๆอย่างเลย แต่ว่าอย่างแรกเลยเรามาดูสเปคนะทั้งหมดทั้งมวลก่อนแล้วกันเนาะวันนั้นที่ผมพูดไปอ่ะมันเพิ่งได้คันมาใหม่ยังไม่มีข้อมูลเลยเลยนะครับผมเราก็มาอธิบายข้อมูลตรงนี้กันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ เราเริ่ม จาก blank ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะ blank นะครับผมเป็นลายมันเป็นลายเหมือนตัว X อ่ะมันพันเป็นกากบาทเงี้ยรอบคันเลยนะคือไม่รู้มันเห็นไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยในกล้องเนี่ยเออแต่ว่ามันเป็นลายตัว X แบบเนี้ยเออรอบคันเลยนะทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะสวยมากนะครับผมเนาะวัสดุนะครับเห็นเขาบอกว่ามันเป็น high carbon นะ ไกด์นะครับผมทั้งหมดมีสิบเอ็ดตัวนะครับผมเป็นไกด์ เรียงแบบนี้นะครับผมเนาะยาวๆเลยนะครับ แล้วก็สองตัวแรกนะครับผมเป็นไกด์อันนี้เขาเรียกที่ผมดูมาในข้อมูลนะเขาเรียกไกด์ เอช บี เอส จี นะครับตามข้อมูลที่ถูกต้องนะนะครับผมนะก็เป็นรูปทรงจะแปลกๆนิดนึงนะผมไม่เคยใช้ทรงนี้นะแต่ก็ ที่ใช้มารู้สึกแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ยกสูงมาแล้วด้วยนะครับทำให้มันไม่บาด forgrip นะนะครับผมเป็นไกด์ฟูจิทุกตัวเลยนะครับผมก็ โอเคเลยนะครับผมต่อไปนะครับ release เนาะเป็นแบบไกปืนนะวันนั้นเราพูดไปแล้วนะครับเป็น release ไกปืนนะครับตัวล็อกสองชั้นนะครับเป็นของฟูจิ นะครับผมเนาะ blank ตัวนี้คันตัวนี้นะครับผมเห็นว่าทาง Accurate เนี่ยร่วมมือทำกับบริษัท Hot Japan นะก็ร่วมกันออกแบบ Forgrip ตัวนี้มานะครับซึ่ง Forgrip ตัวนี้วันนั้นที่ไปลองใช้แล้วรู้สึกโอเคนะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมตูดคันเป็นตูดยางนะครับมีแฉกมาเรียบร้อยเลยสำหรับท่านใดที่จะเอาลงเรือนะเรามาดูเรื่องการใช้งานกันบ้างนะครับผม เนื่องจากคันที่มันยาวตั้งหกฟุตสองนะครับผม ตีโคตรไกล นะครับจะบอกงี้เลยคือตีไกลมากผมใส่รอกตัว Maxel Red หกสิบอ่ะ ผมตีถึง พี อี ทุกรอบอ่ะ <laughs> คือไกลมากนั่นก็คือข้อดีของ คันยาวเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ผมยังไม่ได้ลองแบบหวดแรงๆอ่ะผมใช้ปลายคันสะบัดเอาอะไรเงี้ยนะฮะก็คือยังไปดีขนาดนี้นะครับคิดว่าคันเนี่ย power lift ช่วงปลายเนี่ยมันดีดดีมากนะครับผมเนาะช่วยเรื่องการดีดเหยื่อได้เยอะเลยนะครับสำหรับคันตัวนี้เนาะอ่ะ ต่อไปนะครับผมตอนเย่อปลาเนาะต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าคันยาวกับคันสั้นเนี่ยมันเล่นต่างกันนิดนึงเนาะผมมาจับจุดได้ตอนแบบได้ปลาสักตัวที่สองอะไรเงี้ยรู้ว่าอ๋อมันจะต้องยังไงนะครับคือด้วยธรรมดาที่เราใช้คันสั้นเนี่ยเราจะไม่ตั้งคันขึ้นเยอะมากเท่าไหร่เนาะแล้วก็เราเยอะเนี่ยด้วยความที่มันสั้นเนี่ย action มันก็จะลงประมาณแค่แค่นี้เองนะมันจะประมาณอย่างเงี้ยอ่านะครับแต่ว่าพอมันเป็นคันยาวแล้วอ่ะมันอาจจะต้องโน้มตัวไปข้างหลังเยอะดึง คันขึ้นมาสูงๆหน่อยเพื่อให้ action อ่ะมันออกเยอะนะครับคันหกฟุตเนี่ยมันสามารถโค้งได้แบบ อย่างนี้เลยนะวันนั้นผมว่าผมอ่ะค่อนข้างที่จะเย่อแบบโหดอ่ะธรรมดาผมไม่ได้เป็นคนเย่อโหดนะแต่พอใช้คันเนี้ยรู้สึกว่าต้องงัดต้องอะไรให้มันแบบ action มันออกอ่ะพอ action มันออกปุ๊บคือมันทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยอ่ะรู้สึกว่าพองัดปุ๊บ ปลายคันน่ะที่มันโค้งลงไปอ่ะมันช่วยดีดแบบปลาแม่งลอยตามขึ้นมาอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือพวกเราอ่ะคงจะถนัดประมาณห้าฟุตห้าฟุตหน่อยๆกันนะพอมาเจอคันหกฟุตปุ๊บอ่ะมันก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดนึงมันอาจจะมีความแบบไม่ชินหน่อยๆนะแต่ถ้าลองเล่นจนชินนะผมว่ามันเล่นสนุกมันงัดแบบโอ้ยมันงัดสะบัดจริงๆคันนี้นะครับแล้ว มันนุ่มกำลังดีไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่หมด action นะไม่อ่อนจนหมด action นะครับผมเวลาที่ บางทีคันมันอ่อนเกินไปเนี่ยจะงัดปลาขึ้นเงี้ยพองัดขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้นตามเพราะว่าคันมันหมดแล้วมันหมด action แล้วมันจะกดลงอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันไม่หมด action พอมาถึงช่วงประมาณแบบกลางๆนะช่วงโคนนะมันเหมือนมันดีดขึ้นมาพอมันดีดขึ้นมาปลายคันมันช่วยสะบัดอีกโอ้โหคราวนี้ปลาลอยเลยวันนั้นเจอปลาดื้อหลายตัวก็ยังเอาขึ้นนะเอาขึ้นโอเคเลยนะครับมาดูเรื่อง foregrip กันนิดนึงนะครับผม foregrip ตัวนี้เนาะที่ทาง Accurate เนี่ยเขาออกแบบกับ ทาง Hot Japan เนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เรานะครับเวลาเราจับแล้วอะมันจะเข้าร่องมือเลยเข้าแบบเนี่ยเข้าร่องมือแบบ ไม่รู้เห็นไหมอะถ้าถ้าด้านนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าร่องมืออย่างเงี้ยมันทำให้จับแล้วมันไม่ลื่นจริงนะแล้ว foregrip ตัวเนี้ยมันจะหนึบหนึบหน่อยแบบสักๆนิดนึงอ่ะมันทำให้จับแล้วมันไม่ลื่นจริงๆวันนั้นผมลองแล้วคือไม่ลื่นเลยนะครับแบบแน่นมากนะครับก็เป็นข้อดีของ foregrip ตัวนี้เลยนะนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็ถือว่า ใช้งานโอเคเลยนะถ้าถามผมว่าใช้ต่อไหมนะครับ ผมจะบอกว่า ใช้ครับ <laughs> ก็เอาไว้ใช้นะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใช้ทุกครั้งไปแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเอาไปเล่นบ่อยหน่อย <laughs> แล้วก็รู้สึกมันงัดมันดีมันงัดสนุกนะครับ action มันโค้งสะใจดี <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมช่องกระตั้วทั่วไทยนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะช่วงนี้ต้องการกำลังใจเยอะๆเลยนะ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ